ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดอารี่ไดมอนด์และดิฉันจงอ่างครางซอดแจ้งนะคะได้ยินบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะเบิ่งในพี่ บักอือ โคตรบักอือค่ะโคตรบักอือ บักอือค่ะผสมพันธุ์ บักอือ เอาใน เอาใน บักอือเอาเม็ดเอาใน บ่แม่นบักอือกินค่ะ ขายเมล็ดอย่างเดียว หลายค่ะบอกคุณผู้ชมมึงไง มึงไงบักอือค่ะ ควานเอาแต่เมล็ดอย่างเดียวเดี๋ยวดิฉันจะให้ไปดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูก็แล้วกันว่า เอาตั้งแต่เมล็ดอย่างไร นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกเล็กๆมันก็แล้วกัน อันนี้คือลูกใหญ่ ที่จะแกะเอาเมล็ดแล้วนี่ ผ่าอย่างนี้ ผ่าครึ่ง แล้วก็ควานเอาแต่เมล็ดมันนี่ ผ่าครึ่งแล้วก็ควานเอาแต่เมล็ด แบบนี้ อันนี้ก็เอาทิ้งใช้ประโยชน์ไม่ได้ ไม่กิน กินได้อยู่แต่ว่ามันเยอะเกินไปไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินจะไปแปรรูปเป็นอะไรดี หรือจะเอาไปทำอะไรดียกเว้นเอาไปให้วัวกินค่ะ เอาไปให้วัวกินนี่ เอาตั้งแต่เมล็ดที่มันแก่ๆแข็งๆแบบนี้แล้วก็ ส่วนเนื้อมันแบบนี้ทิ้งไป เนื้อแบบนี้ทิ้งไป พุ่นพี่น้องโพดโพบักโม่บักแตงบักอือบักตนบักฟักบักแฟง หลายคัก โลละเท่าไหร่นี่พ่อ กิโลละหนึ่งพันบาทค่ะเมล็ด หนึ่งพันเอ็ดหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท เมล็ดมันนะคะเฉพาะเมล็ดมันอันนี้ขายเมล็ดนะคะไม่ได้ขายลูก ไม่ขายลูกเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูฟาร์ม ฟาร์มเอ่อเอ่อเอ่อ มะเขือเทศวันนี้มาดูฟาร์มฟักทอง นี่ฟักทองขายเมล็ดนี่เมล็ดแบบไหนเมล็ดแบบนี้อ่ะ นี่ เมล็ดแบบนี้เห็นไหมคะ ย้อนแสงไหมย้อนอยู่ เมล็ดแบบนี้ นี่ อันนี้คือฟักทองอีกประเภทหนึ่งแต่อีกประเภทหนึ่งถ้าเป็นซูกินีซูกินีสำหรับคุณผู้ชมที่ เก็บ เอา เป็นอะไรเขาเอิ้นอิหยังล่ะเก็ดแหมเอามาเก็ดอันแก้มเราแหม ในบือเก็ดเก็ดแก้มเราแหมเมล็ดฟักทอง เวลาเขากินเราเขาเก็ดแหมเก็บบักอือน่ะแหมในมันแหมอันนั้นอีกแบบหนึ่งซูกินีลูกยาวๆอันนั้นจะเป็น ฟักทองซูกินีลูกยาวๆแต่อันนี้เป็นฟักทอง ลูกสั้นๆอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เอาไปทำเป็นแก้มเหล้าค่ะ ตากแบบนี้ค่ะ เอาเฉพาะเมล็ดแบบนั้น เนื้อไม่เอา เดี๋ยวเราจะไปดูกัน วันนี้เราจะมาเก็บลูกเล็กของมันนะจ๊ะ เอาไปลวกกินนะคะ เอาไปนึ่งป่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามไว้ ตามสาวจงอางไปเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อเจ้าของฟาร์มค่ะ
กินข้าว
<laughs> พุ่น พี่น้องพุ่น อันนี้อีกสวนหนึ่งอีกแปลงหนึ่ง เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ยังไม่เก็บผลผลิต นะจ๊ะ ดูสิ นี่ หลายสิบไร่ค่ะ อันที่เก็บผลผลิตแล้วก็คือเก็บไปแล้ว อันนี้คือยังไม่เก็บ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเอาลูกแบบไหน ไปเรื่อยๆเลยนะ คุณผู้ชม ไปดูกันเกษตรสาวจงอางพาทัวร์วันนี้ พาทัวร์เรามีประชากรของเรา นี่ นี่ไง นี่ ไหนล่ะไม่เห็นมีลูกเลย
ปุ่นป้าปุ่นมันจังหลายปุ่นปานนี่ไหนเอาสิเก็บมาแตะปุ่นจังมาทางนี้บ่
แมนมันจังสิบ่หนัก นี่ลูกแบบนี้ คุณผู้ชม ดูดูนี่ นี่
ถ้าไปเก็บแตะป้าปุ่นจังมาทางนี้
เอาได้เลยบ่ดิ่งย่าย
ใส่
นี่
เอาเลยเลยเนาะป้าแถวนี้แต่ว่าแถวปุ่นบ่ได้
เศร้าใส่ประโยชน์แล้วบ่นี่
เศร้าแล้ว
นี่
ได้
อันนี้ก็อร่อย แต่อร่อยกว่านี้จะเล็กกว่านี้ เดี๋ยวต้องไปเก็บตั้งแต่ไกลมาตรงนี้ เพราะว่าเราจะแบกหนักมากๆ อันนี้อร่อยมาก
เราไปเก็บตะปุ่นมาก่อน
อันนี้อร่อยมากถึงมากที่สุด นี่ เล็กๆแบบนี้อร่อยมาก มันจะหวานแล้วกรุบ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 รสชาติมันจะเป็นกรุบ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 หวานหวานกรุบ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 หวานหวาน อันนี้ก็เอาไปอร่อยนะ